ออกทางปากยาวๆ จะหายใจเข้าหรือว่าหายใจออกตอนที่นอนคว่ำแอ่นหลัง คีย์หลักก็คือให้เราเนี่ยหายใจออกทางปากเพื่อลดความดันในช่องท้อง และลดการเกร็งของกล้ามเนื้อนะครับในตัวอย่างเช่น หายใจเข้าสั้นแล้วก็ออกทางปากยาวๆนะครับ ถ้ากรณีที่เราสามารถยกขึ้นลงขึ้นลงได้เนี่ย ตอนยกขึ้นเนี่ยยกตัวขึ้นให้หายใจออกทางปากยาวๆ หายใจเข้าก่อนครับ หายใจออก ถ้าเราเก่งขึ้นนะครับ กรณีที่ค้างไว้เนี่ย ให้เราหายใจเข้าสั้นและก็ออกยาวๆ เสริมนะครับ ถ้าเรายืนแล้วก็ให้คนไข้แอ่นหลัง ให้ทำยังไง ออกทางปากยาวๆ เข้าทางจมูก ออกทางปากยาวๆ แม้ในทฤษฎีหรือว่างานวิจัยนะครับ ได้บอกว่าหายใจปกตินั่นแหละ แต่อย่ากลั้นนะครับ แต่ถ้าจะมองลึกลงไปอีกในทางคลินิกนะครับ ให้เราหายใจออกทางปากยาวๆ เพื่อลดแรงดันในหน้าท้อง และก็ลดความตึงของกล้ามเนื้อ ลองปรับใช้กันดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง